สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการเกษตรสาระดีๆ มีให้ที่ raincotton นะคะ เป็นรายการที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรับชมการทำเกษตร การจัดการสวนเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็มีคุณภาพกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นพืชอะไรพื้นที่ไหน และใครนะคะจะมาเป็นพิธีกรภาคสนามมาแนะนำเทคนิคต่างๆ ให้เราได้รับชมกัน เดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเกษตรสาระดีๆมีให้ที่ raincotton ครับวันนี้บริษัท raincotton พามาดูลำไยนะครับในการทำลำไยนอกฤดูช่วงนี้ชาวสวนลำไยอ อยู่ในระยะการทำให้ดอกมีแขนงเยอะขึ้นก็คือการบำรุงช่อดอกนะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัท raincotton นะครับที่เราใช้บำรุงช่อดอกทำให้มีแขนงเยอะนะครับก็จะมีซีเนแจ็ค นะครับแล้วก็บูก้า นะครับเรามาดูลักษณะการใช้ไปแล้วการตอบสนองเป็นยังไงนะครับ ก็คือลักษณะดอกลำไยอย่างนี้นะครับเขาจะมีแขนงออกมาด้านข้างเห็นไหมครับ อย่างนี้อ่าถ้าใช้ซีเนแจ็คกับบูก้าก็คือซีเนแจ็คก็ช่วยในการแตกแขนง นะครับบูก้าก็ทำให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ แขนงมันจะเยอะขึ้น อ่า นี่นี่ นี่ ไอ้เนี่ย มันมีแขนงเยอะขึ้น อ่าจำนวนตาดอกหรือจำนวนดอก ในในในช่อมันจะเยอะขึ้น อืมแล้วมันจะบานนานขึ้น พอบานนานขึ้นมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการติดลูกมากขึ้น อ่ามันไม่เหมือนกันมันจะแบ่งเป็นสองกรณี บางคนทำออกเป็นช่อสะเดาเขาเรียกกันนะในภาษาลำไย อ่าก็คือเป็นดอกเลยแบบนั้นมันจะบานอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเท่านั้นอ่ะ แต่ถ้ามันเป็นเทิร์นดอกแบบนี้ที่มันเป็นใบอ่อนก่อนแล้วเป็นดอก อ่ามันจะบานนานแล้วมันจะมี แขนงดอกเยอะตาดอกเยอะ อ่าเปอร์เซ็นต์การติดมันจะเยอะ เขาเรียกว่ามันพลาดได้แต่ก็สามารถมีดอกชุดหลังที่ทำให้ติดได้ อ่า นี่คือข้อดีของซีนิแจ็คกับบูก้า คลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูในพืชอะไรแล้วก็จังหวะไหนระยะไหนนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องบริษัท raincotton ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็เทคนิคการจัดการสวนสวนแล้วก็การทำเกษตรนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ